ชาวราศีมีนประจำวันที่ 2 ถึง 8 สิงหาคม 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวมีนนะคะ เป็นคนที่อาจจะได้เกี่ยวข้องในเรื่องการชิงไหวชิงพริบนะคะ การมีชั้นเชิงในการทำงาน หรือว่ากับเพื่อนร่วมงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการประลองฝีมือ หรือว่ามีคู่แข่งนะคะ เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ความสามารถนะคะ ทำให้เกี่ยวกับเรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ย ก็ถือว่าจะต้องใช้พลังใช้ความรู้ความสามารถส่วนตัวค่อนข้างสูง ซึ่งชาวมีนจะทำได้ดีนะคะ การงานก็จะค่อยๆดีขึ้น หรือบางคนอาจจะได้ข่าวเรื่องการเงินที่น่าพอใจเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทั้งเรื่องของโชคลาภเงินทอง บางคนอาจจะได้ถูกหวยรวยหุ้นในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ เรื่องของการงานก็อย่างที่กล่าวไปก็อาจจะมีเรื่องของความรอบคอบนะคะ เรื่องของการชิงไหวชิงพริบมีการวางแผนแล้วก็มองการไกลนะคะ ก็จะทำให้ชาวมีนเอาตัวรอดในสัปดาห์นี้ และก็ในระยะยาวได้ค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ก็มีเกณฑ์หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ง่ายขึ้นนะคะ ช่วงนี้ถ้าไปขอกู้ขอหยิบยืม ก็อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เห็นความรู้ความสามารถก็อาจจะพร้อมช่วยเหลือชาวมีนได้นะคะ ในเรื่องของ การเงินนะคะ บางคนก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความไว้วางใจ ได้รับความรับผิดชอบเรื่องงานมากขึ้นด้วยนะคะ ทำให้มีรายรับเพิ่มขึ้น เรื่องสุขภาพนะคะ ก็จะมีการวางแผนดูแลตัวเอง มีข่าวดีในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ หรือว่ามีการวางแผนเรื่องการเจ็บป่วย มีการป้องกันตัวเองนะคะ บางคนอาจจะมีการทำประกันชีวิต ประกันสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็เรียกว่าถ้าพบรักนะคะ ก็เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงาน เรื่องของอาชีพ แล้วก็เกี่ยวกับฐานะนะคะที่ดีก็อาจจะเหมาะกับชาวมีนในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักบางคนอาจจะเบื่อเบื่อกันบ้าง หรือว่ามีเวลาให้กันน้อยลงนะคะ อาจจะมีเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยว ส่วนบางคู่นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ทำธุรกิจร่วมกัน มีการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ ก็เน้นเรื่องของความรับผิดชอบในสัปดาห์นี้มากกว่าค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ